ของขวัญจากพี่โคนะครับ Happy Halloween Day จ้า Trick or Treat Trick or Treat ไปเลย Trick or Treat
I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้าวันที่สดใสวันพุธนะครับ วันที่ 30 นะครับผมนะ วันนี้เป็น login วันสุดท้ายของ Halloween Campaign นะครับผมเป็นวันที่ 7 ถ้าเกิดใคร login ต่อเนื่องมาแบบนี้นะครับผมและมันก็มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนอยากรู้นะครับผมนี่ 100 ทองที่ทรงคุณค่ามาจากไหนวะ Happy Halloween จากพี่โคนามินะครับผมก็แจกกันมาคนละ 100 นะครับผมเข้าเกมรับกันไปเลยคนละ 100 เอาไปทำอะไรดีใช้กันอะไรหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่มาที่ไปนิดนึงนะครับผม 100 ทองนี้มาจากไหนนะครับจริงๆมันคือกิจกรรม Halloween Campaign นี่แหละนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราคิดว่านี่ฮะตรงนี้ฮะบางคนเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นมาติเนลลี่นะครับมันคือกล่องดำตรงนี้แหละนะนี่กล่องดำตรงนี้นะครับผมเครื่องหมายงงๆนี่นะ Special Login Present ครับก็คือของขวัญรางวัลพิเศษนะครับเริ่มวันที่ 30 ตุลาคมก็คือวันนี้เลยนะครับพอ9โมงเช้าปุ๊บเนี่ยเข้าเกมมาไอ้กล่องดำปริศนานี่แหละมันคือ 100 ทองนั่นเองนะครับตอนแรกบางคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นมาติเนลลี่หรือเปล่าเพราะว่าในฐานข้อมูลเนี่ยมันจะมีมาติเนลลี่ด้วยนะครับตัวหนึ่งนะเนี่ยครับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับร่างนี้นะครับผมเป็นร่างปริศนานะมันอยู่ตรงไหนโน่อะไรยังไงโน่นะครับผมในแพ็คของ Full Team Arsenal ก็ไม่มีนะครับผมแต่มันเข้า database มานะพร้อมกับกิจกรรมของอาร์เซนอลนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะวันนี้นะครับผมใครรู้บอกหน่อยนะครับแต่สุดท้ายก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็ได้มาเป็น 100 ทองสำหรับกล่องดำปริศนาวันนี้นะครับเอาไปทำอะไรกันดีเนาะ100 ทองเนี่ยผมต่อเนื่องจากเมื่อวานแล้วกันนะครับผมเมื่อวานเนี่ยก็เกินคาดนะครับผมที่หลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับวิธีการเปิดแพ็คโดยการเปิดแบบเปิดมันทุกแพ็คเลยนะครับ100 200 ทองอะไรก็เปิดกันไปถือว่ามีส่วนร่วมกับทุกแพ็คไปนะครับผมแล้วก็มีหลายคนที่ทักแชทมาเล่าเรื่องราวนะครับผมให้ผมฟังว่าผมก็เล่นแบบนี้เลยพี่นะครับผม ID จากที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมเล่นมาเรื่อยๆนะครับเปิดแบบนี้นะสัปดาห์ไหนดวงดีก็ได้ตัวดีมาเฉยเลยนะครับผมไม่ได้เก็บแบบเปิด900ทองนะฮะคือเปิดไปแบบนั้นนะครับใครมีเรื่องราวอะไรแบบนี้เนี่ยทักแชทมาคุยกับผมได้นะครับผมคือ ผมตั้งใจว่าจะทำเป็นหนึ่งคลิปนะฮะรวบรวมเรื่องราวจากทางบ้านนะครับผมเกี่ยวกับเส้นทางการเดินทาง ID ของตัวเองนะของคุณเองที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยครับแต่ที่น่าประทับใจแต่ขออย่างเดียวนะครับเอาชีวิตจริงนะไม่เอาอิงนิยายนะครับไม่แต่งนะ <laughs> เอาเรื่องจริงนะครับผมประมาณนั้นใครมีอะไรก็มาแชร์กันได้ในแชทเพจนะครับผมส่วน 100 ทองที่ได้มาวันนี้นะครับผมแน่นอนนะต่อเนื่องจากเมื่อวานสิครับบางคนบอกว่าผมเอาไว้เก็บไว้เปิดการ์ดเขียวพรุ่งนี้บางคนบอกว่าผมเก็บสะสมไว้เปิดแพ็คตัวดีๆสายฟรียิ้มเลยนะครับผมแต่บางคนก็ใช้ไปแล้วนะ ใช้ไปแล้วในการสุ่มไปเลยนั่นเองนะครับถ้า100ทองแจกตรงนี้นะครับผมในวันที่เป็นเอโต้นะหรือไม่ก็เวียร่านะครับผมว่าใครที่รี ID อ่ะสายรี ID นะจะยิ้มเลยนะครับเพราะว่าได้100ทองกันใช่ปะผมไม่แน่ใจว่าถ้ารี ID ใหม่จะได้100ทองหรือเปล่านะครับยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันต้อง login มา7วันหรือเปล่าแต่7วันเมื่อสักครู่เราได้เป็น item up level ใช่ไหมไม่น่าจะเกี่ยวกันน่าจะแยกกันหรือเปล่านะรี ID น่าจะได้100ทองเลยหรือไม่ครับผมแต่ใครล่ะครับใครจะรี ID เอาปู่รอใครจะรี ID เอาเบิร์กแคมป์ใครจะรี ID เอาเบอร์เบอร์ตอฟหรือไม่นะครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ว่าผมเข้ามา ID นี้นะครับคือ ID ที่เปิดเมื่อวานทีละร้อยทีละร้อยไปนะเป็น ID ที่ทำเป็นสายเกลือแมนยูไว้นะครับผมเอาเป็นว่า100ทองในคลิปนี้ของผมเนี่ยผมก็จะเอามา ลองวัดดวงต่อนะครับแบบ100ทองนะครับสำหรับ ID ที่ผมทำ full Man U ไว้นะครับจะมีกี่ ID นะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับผมขอ ID แรกเลยแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้เปิดไปแล้ว700นะครับผม รู้งี้เนี่ยเก็บสะสมไม่ครบ900และเปิด900ไม่เอาคอนเซ็ปต์เราต้องเปิดทีละร้อยครับไป100ครับสอยดาวดึงพี่เบิร์ฟมาหน่อยนะครับ เฮ้ยเขียวเขียว เปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนเปล่าเขียวก็เขียวเลยเว้ยเดี๋ยวนี้ไม่เขียวแล้วไม่เปลี่ยนเลยวะ โซลันเก้ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาไว้ขายได้ครับผม <laughs> เอา Select Booster อ่ะ ID เกลือแมนยูก็เกลือจริงๆนะครับ100ทองที่ได้มาหายวับไปกับตาในสายลมในชั่วพริบตาครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองดู ID อื่นต่อที่ผมทำ full แมนยูไว้นะครับผมและลองเปิดแบบ100ทองแบบนี้นะครับอ่ะได้เบิร์กแคมป์ก็ดีนะครับไปดูอีกต่อ มาอีกหนึ่ง ID นะครับนี่วันที่ 7 เหมือนกันนะครับผมปรับเข้าไป Happy Halloween Day จากพี่โคนะครับเอาไปเลยคนละ100ทองนะครับผมปึ๊บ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 เฮ้ยแต่ว่า ID นี้ผมมีถ้าผมเก็บเนี่ยผมได้900 800นี่หว่า827เมื่อกี้เก็บ100ทองแล้วนะครับแล้วก็ในนี้ก็จะมีอีก100ทองเป็น900เฉยเลยว่ะแต่ผมเปิดมาหลายรอบแล้วนะแพ็คแมนยูแพ็คเนี่ยไม่ใช่แพ็คแมนยูแพ็คอาร์เซนอลเนี่ยนะแพ็คเบิร์กแคมป์แพ็คเบอร์บาตอฟเนี่ยเปิดมาหลายรอบเลยนะยังไม่ได้เลยเปิดแบบว่า ID ละ900 900นะครับผมแต่ ID นี้เนี่ยทำไว้เป็น full แมนยูเหมือนกันนะครับนี่ฮะมีโค้ชเทนฮากด้วยนะครับซื้อแพ็คไว้นะแพ็คนี้นะครับพูดถึงเทนฮากเนี่ยคือตอนนี้แมนยูก็ได้โค้ชใหม่แล้วเนาะรูเบนอโมริมนะครับผมโค้ชจากสปอร์ติ้งนะครับผมน่าจะคุมนัดแรกที่เจอกับเชลซีหรือไม่นะครับส่วนคืนนี้น่าจะเป็นลุฟานิตลอยนะครับคุมตาทัพไปก่อนนะครับในบอลลีกครับถูกไหมก็อยากได้เขามาเล่นเหมือนกันอยากลองเล่นในเกมเหมือนกันน่าจะเป็นยังไงนะเอาเป็นว่าเราเอาคอนเซปต์แล้วกันนะครับถึงแม้จะมี900แต่ผมมีความรู้สึกว่าดวงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งนะครับก็เลยคิดว่าขอร่วมสนุกจากทอง100เมื่อกี้นะครับขอเปิดแค่100เดียวแล้วกันให้ได้คอนเซปต์นะครับคอนเซปต์เราเหมือนเดิมนะครับ100พอฮะ100พอฮะถือว่าพี่โคให้มาเราก็ให้คืนกลับไป <laughs> ดีกว่าเปิด900แล้วเกลือ คิดแบบนี้ดีกว่าไหม เราลองมีความคิดแบบนี้ดีนะจะได้โรดี้หรือเปล่าโอ้โหนึกว่าโรดี้บอลลงดอ ไปลองไปอีกสัก1-2 ID ดิ มาต่อครับอันนี้สานฝันต่อนะครับผมเพราะว่านี่100ทองมาเติมเต็มเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยผมเปิด ID นี้นะฮะเปิด Full Man U ไปเนี่ยเปิดไป900ทองนะครับผมตั้งแต่วันจันทร์เลยนะฮะแต่ว่าก็เกลือไปนะครับผมวันนี้พี่โคให้งบสนับสนุนมาอีก100ทองเต็มๆนะครับผม 100.00 ทองนะครับก็เปิดได้อีก100นะฮะนะลองดูฮะคอนเซปต์เดิมเราเหมือนเดิมครับนี่เปิดไปแล้ว10ครั้งนะครับผมเกลือไปนะครั้งก่อนนะครับนะเราก็ร่วมสนุกไปนะครับได้เป็นใครนะฟิลโฟเดนไปใช่ป่ะนะครับอ่ะ100ทองครับมาเบอร์บาตอฟปูลอ เกลือพี่โคให้มาแล้วก็คืนกลับไปนะครับแฟร์ฮะให้มาฟรีแล้วก็ให้คืนกับใครฟรีครับเราไม่ชอบของฟรี <laughs> เกลือ100ทองเอามาแลกเกลือไปแล้วครับพี่ มารับฟรีอีก100ทองของขวัญจากพี่โคนะครับ Happy Halloween Day จ้า รับไปเลยคนละ100นะครับ ID นี้ก็ทำ full แมนยูไว้เหมือนกันนะครับผมแต่หลักๆจะเป็นบาร์ซ่าแต่แมนยูเหมือนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มั้งนะครับ นี่มีตัวเก่าๆกัดเก่าๆอยู่นะครับผมมีวาลานกัส standard มี DKR ด้วยนะครับอาจจะไม่สวยนะครับผมมีแอนโทนีมีบูโน่ร่างเก่ากึกนะครับผมเมื่อกี้พูดถึงโค้ชคนใหม่ของแมนยูนะครับผมรูเบนอโมริมนะครับผมจะลองเข้าไปดูหน่อยนะครับว่าในเกมเนี่ยเป็นยังไงนะครับเข้าไปที่ขับทีมยุโรปนะครับแล้วก็ลีกาโปรตุเกสนะครับแล้วก็มาเลือกที่ Sporting CP ตรงนี้นะครับผมปุ๊บนี่มีรูปหน้าด้วยนะครับเป็น partner นะฮะรูเบนอโมริมครับอโมริมสไตล์เป็นเท่าไหร่ครับเอ้ยนี่ 22,000 GP นะครับสไตล์เป็นเอาไวในเกมเป็นสไตล์เอาไวนะครับเป็นสไตล์ที่ออกด้านข้างมากกว่านะครับผมแต่ไม่รู้ว่าพอมาเป็นโค้ชแมนยูเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะไม่รู้นะอายุแค่39 ปีเท่านั้นเองนะครับอายุน้อยมากนะครับและในชีวิตจริงเขาเคยปะทะกับ เอริกเซนด้วยนะครับผมตอนเป็นสมัยเป็นนักเตะนะเคยเจอกันนะครับผมโอ้แต่อายุเป็นเพียงตัวเลขครับผมความนับถือความอาวุโสนะครับความน่าเกรงขามก็อีกเรื่องนึงนะครับผมเราจะไม่พูดถึงโค้ชใหม่นะคลิปนี้นะฮะเอาแค่น้ำจิ้มพอนะ <laughs> ยังไม่วิเคราะห์นะครับยังไม่วิเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แต่ว่าเราเอาเคสหน่อยนะครับขอซื้อตัวนายมาก่อนเลยฮะเป็นอนุสรณ์ครับผมเดี๋ยวจะ อนาคตอันไกลโพ้นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนโลโก้เป็นแมนยูไงขอซื้อเก็บไว้ก่อนเลยนะครับ 22,000 GP พอซื้อเก็บไว้ปุ๊บนะครับเราก็ไปรับทอง100ทองเมื่อกี้นี่นะครับผมป้าบเข้าไปนะฮะ100ทองฟรีจากฮาโลวีนแคมเปญนะครับแล้วเราก็เปิดเลยนะครับผม100ทองตามคอนเซปต์เรานะครับผมมาจะแตกหรือไม่ครับผม100ทองที่ซองคุณค่าเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยสีแบบนี้ไม่ใช่ละมันต้องสีเขียวดิไม่ใช่ละ หลอกให้ดีใจแวบหนึ่งว่ะ นึกว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลือง ยังครับยังไม่จบนะเหลืออีก1 ID ครับไป ID สุดท้ายดีกว่านะ มาครับอีกสัก1 ID นะครับผม ID นี้เนี่ย ทำทั้ง full อาร์เซนอลไว้แล้วก็ full แมนยูไว้นะครับผมที่ผ่านมาเราเปิดเพื่ออยากได้เป็นเบอร์บาตอฟกับเดนิสลอนะเพื่อเติมเต็ม full แมนยูนะครับแต่ ID เนี่ยหลักๆเนี่ยอาร์เซนอลจะสวยกว่านะครับผมนี่อาร์เซนอลจะสวยกว่าแต่สวยสำหรับผมนะแต่บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหสวยตรงไหนครับพี่อะไรงี้นะเฮ้ยแพ็คนี้ผมเปิดไปแล้วผมว่ายังเอาจอร์จินโญ่ไปเล่นกองหน้าไปนะครับยังไม่ได้เปิดนะครับเมื่อกี้เราได้มาแล้ว100ทองนะครับเราก็เอาตามคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีทองเยอะก็ตามนะครับผมแต่ว่าเราจะใช้แค่100ทองที่พี่โคให้มาเป็นของขวัญ Happy Halloween นั่นแหละครับผมให้เรากลับมาเราก็ส่งคืนเข้าไปนะครับผมตามคอนเซปต์นะครับผม Trick or Treat Trick or Treat ไปเลย Trick or Treat 100ทองที่ส่งคุณค่ากว่าจะได้มา ก็คืนเข้าไป สรุปคือบางคนเก็บไว้นะครับผมเอาไว้สะสมไว้เปิดแพ็คตามที่ต้องการบางคนเอาไว้ใช้พรุ่งนี้นะครับเปิดการ์ดเขียวบางคนเข้ากระเป๋ามาไม่ถึง10วินะครับแล้วก็เปิดเอ้ยได้ตัวเดิมป่ะเมื่อกี้เนี่ย ได้ตัวเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยป่ะ <laughs> บางคนเข้ากระเป๋ามาแป๊บเดียวนะครับผมก็ไม่ถึง10วินะครับก็เปิดเลยนะครับเหมือนผมนี่แหละนะอ๋อเขาให้กลับมาแล้วก็ให้กลับเข้าไปนะครับผม100ทองคุณเอาไปใช้อะไรกันบ้างครับผมใช้หมดตอนไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมนะครับใครมี story ดีๆนะครับเกี่ยวกับการเดินทางของ ID คุณเนี่ยจะเป็นเรื่องราวจะเป็นแบบไหนลองทักมาคุยทักมาแชทกันได้นะครับแต่ผมจะขออนุญาตทำมารวบรวมเป็นคลิปหนึ่งคลิปนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ